ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปัน 2 สูตรอาหาร ช่วยลดพุงลดไขมันแล้วก็ช่วยลดการอยากอาหาร เหมาะมากๆสำหรับท่านไหนกำลังควบคุมอาหาร หรือว่ากำลังลดน้ำหนักอยู่ และที่สำคัญทำได้ง่ายๆที่บ้านเราเลยค่ะ และสูตรที่ 1 ก็จะเป็นสูตรที่ท่านไหนกำลังดื่มกาแฟกันอยู่แล้ว ต้องการลดคอฟฟี่เมตหรือว่านมสด หรือว่าส่วนผสมที่เป็นไขมันต่างๆออกไป แล้วก็จะเริ่มดื่มกาแฟดำและสูตรนี้ก็จะช่วยลดน้ำหนักลดพุงไปในตัวด้วยนะคะ ส่วนผสมต่างๆของสูตรแรกก็จะมีดังนี้ สูตรนี้ก็จะแนะนำให้ดื่มก่อนอาหารตอนเช้าทุกๆเช้าค่ะ ก็จะมีผงกาแฟปริมาณของผงกาแฟก็เท่ากับ 1 แก้วที่เราชงในแต่ละวันค่ะ เม็ดแมงลัก 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 1 ช้อนโต๊ะหรือว่า 10 ml น้ำเปล่าเอาไว้สำหรับแช่เม็ดแมงลัก 1 ถ้วยตวงหรือว่า 250 ml อันดับแรกเลยก็นำเม็ดแมงลักไปแช่ในน้ำก่อน ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาที หรือว่าจนกว่าเม็ดแมงลักจะบวมน้ำเต็มที่ค่ะ และนี่ก็แช่ผ่านมา 15 นาที แช่ให้เม็ดแมงลักอิ่มน้ำได้เต็มที่แบบนี้นะคะ เม็ดแมงลักจะได้ไม่ไปดูดซึมน้ำที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราค่ะ จากนั้นก็จะมาเตรียมชงกาแฟดำกันต่อ เติมผงกาแฟและน้ำร้อนลงไปผสมกันก็เท่าปริมาณที่เราชงกาแฟดื่มในทุกๆวัน แล้วคนให้กาแฟละลาย แล้วเติมเม็ดแมงลักประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะ หรือว่าเติมลงไปจนกว่าจะเต็มแก้วกาแฟ คุณสมบัติของเม็ดแมงลักก็จะช่วยให้ไม่อยากอาหารหรือว่าอิ่มนานขึ้น แล้วก็จะช่วยให้การดูดซึมแป้งและน้ำตาลไขมันเข้าสู่ร่างกายได้ช้าลงค่ะ ก่อนที่จะเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไป ถ้าหากเราใช้น้ำร้อนๆชงกาแฟ ก็ใช้เวลาพักไว้ประมาณ 2-3 นาทีให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงก่อนค่ะ จากนั้นถึงจะเติมน้ำมันมะพร้าวลงไปแล้วคนให้เข้ากันสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะเป็นไขมันสำหรับท่านไหนที่ยังไม่คุ้นเคยกับการดื่มกาแฟดำและน้ำมันมะพร้าวก็จะมีพลังงานที่ร่างกายเราไปใช้งานได้ทันที ก็จะช่วยทำให้เราไม่อยากอาหารได้นานขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าคุ้นเคยกับการดื่มกาแฟดำแล้วน้ำมันมะพร้าวก็ควรตัดทิ้งไปค่ะ เพราะว่าอะไรที่เป็นไขมันสะสมในร่างกายเป็นเวลานานๆก็จะไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย ต่อไปก็จะเป็นสูตรที่ 2สำหรับท่านที่กำลังควบคุมอาหารหรือว่ากำลังลดน้ำหนัก สูตรนี้ก็จะเหมาะมากๆท่านไหนที่ไม่ดื่มกาแฟ และสูตรนี้ก็สามารถทานได้ทั้งเช้าทั้งเย็นและส่วนผสมสำหรับ1ที่ก็จะมีดังนี้ แอปเปิล1ลูกใช้ได้ทั้งแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลแดง ถ้าหากเลือกได้ก็ควรเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้ก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ และตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือว่ารสดั้งเดิม เติมลงไปในแก้วตามด้วยแอปเปิลที่เราหั่นเต๋าไว้ เม็ดแมงลักก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ หรือว่าผสมให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้เราก็จะได้อาหารเมนูลดน้ำหนักรสชาติอร่อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วค่ะ และสำหรับสูตรนี้ก็ยังช่วยการทำงานของลำไส้ทำงานได้ดี และช่วยให้ระบบขับถ่ายได้ดีขึ้น ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ